สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนแรกของปีนี้นะครับคุณเองอาจจะยังดูมีความอึดอัดอยู่นะครับก็คงต้องให้กำลังใจว่าทนอีกไม่นาน ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับในเดือนนี้จะยังดูมีความมั่นคงดีนะครับแต่จุดที่อาจจะต้องระวังก็คือระวังความเป็นใจป๋าของตัวเองนี่เองและในเรื่องของการงานนะครับยังดูมีความติดขัดยังมีปัญหาที่ต้องคอยให้แก้ไขแต่ในเดือนนี้นะครับถือว่างานก็ยังให้ผลตอบแทนที่ดีและมีแนวโน้มที่จะมีเรื่องของงานเก่าๆกลับเข้ามาอีก ส่วนในเรื่องความรักนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสองความรักก็ยังดูมีความสำเร็จได้ดีส่งเสริมความสำเร็จกันได้ดีนะครับแต่พอหลังวันที่สิบสองความรักอาจจะดูอ่อนแอลงหน่อยนะครับแต่ถือว่าก็ยังคงส่งเสริมการสนับสนุนกันกับเรื่องของการงานได้อยู่ ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับโชคลาภก็ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้ดีแต่อาจจะต้องมีเรื่องของความผิดหวังเกิดขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับแต่คู่ก็ยังนำพาเรื่องของโชคลาภความสำเร็จได้ดีส่วนในครึ่งหลังนะครับอะไรที่จะต้องมีการไฟท์จะต้องมีการแข่งขันต่อสู้ตรวจสอบแรงต่างเนี่ยจะเกิดได้สำเร็จได้ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมีนรายละเอียดเป็นยังไงเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยผมต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่กับชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะครับขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับจงช่วยดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีมีนมีความสุขกายสบายใจคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนามีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เลยและขอขอบพระคุณนะครับชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านที่ยังคงติดตามช่องของอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์เป็นอย่างดีขอบคุณครับและเช่นเคยนะครับในเบื้องต้นคงต้องบอกกันอยู่ทุกครั้งว่าอันนี้เป็นการทำนายแบบรวมของชาวลัคนาราศีมีนไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลเพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวที่เป็นเจ้าของตัวตนของชาวลัคนาราศีมีนก็คือดาวพฤหัสนะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ยดาวตัวตนของคุณเนี่ยนะครับยังอยู่ในภพวินาศนะครับมันก็ยังเป็นอีกเดือนหนึ่งนะครับซึ่งยังคงมีเรื่องของความอึดอัดนะครับคุณเองยังดูมีความลังเลดูมีความผันผวนมีความไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจและอะไรต่างๆก็รู้สึกยังไม่ค่อยเข้าทางกับคุณสักเท่าไหร่และยังอยู่ในสภาวะของการที่ ไม่อยากออกสังคมสักเท่าไหร่ด้วยนะครับเพราะดาวราหูที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับคำว่าวินาศก็ยังมาอยู่ในช่องสหัชชะที่หมายถึงเรื่องของเพื่อนฝูงการเข้าสังคมนะครับแต่ในเดือนนี้เนี่ยอาจจะดีหน่อยเพราะว่า การมีดาวเกตมาร่วมอยู่กับดาวราหูอย่างน้อยมันอาจจะทำให้อะไรที่เกี่ยวกับการที่จะต้องเข้าสังคมนะครับการจะต้องไปเจรจาติดต่ออะไรเนี่ยมันยังดูไหลลื่นได้ดีนะครับทำให้เกิดความอึดอัดกับคุณน้อยลงหน่อยนะครับแต่ถ้ามองในมุมเกี่ยวกับความเชื่อเวลาดาวเกตมาอยู่ในช่องนี้แล้วโยกหน้าถึงตัวนะครับมันก็จะเป็นจังหวะที่คุณเองเนี่ยก็จะมีเรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารอะไรต่างๆและดาวราหูที่สัมพันธ์อยู่เนี่ยนะครับก็โยกถึงตัวมันอาจจะกระตุ้นการเรื่องของการมีเซนส์การทำอะไรที่รู้สึกถึงสัมผัสอะไรที่มันแบบดูมีความชัดเจนได้ดีในช่วงเดือนนี้และก็อาจจะมีเหตุให้คุณจะต้องมีเรื่องของการต้องไปทำอะไรในที่ไกลซึ่งถือว่าก็จะมีโอกาสกับเรื่องของความสำเร็จในเรื่องนั้นได้ดีนะครับแต่ก็จะมีความกังวลหรือมีความไม่ค่อยอยากไปอยู่ด้วยเหมือนกันเพราะดาวศุกร์ที่มาจากคำว่ามรณะนะครับไปอยู่ในช่องโชคลาภต้องเจอกับดาวคู่ศัตรูแต่ก็ยังดีที่มีดาวพุธมาร่วมด้วยยังทำให้เกิดโอกาสของเรื่องของในเรื่องของความสำเร็จอะไรที่เกี่ยวกับในที่ไกลการเจรจาติดต่ออะไรยังเกิดได้ดีและในเดือนนี้เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะเหมาะกับชาวลัคนาราศีมีนก็อาจจะเป็นเดือนที่คุณเหมาะกับการไปทำบุญนะครับไปทำอะไรที่เกี่ยวกับการส่งเสริมช่วยเหลือสังคมนะครับซึ่งถือว่าเป็นผลดีกับคุณนะเพราะดาวอังคารที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับคำว่าสุภะอะไรที่เกี่ยวกับบุญกุศลอะไรที่เกี่ยวกับการได้รับเกียรติได้รับ รางวัลอะไรต่างๆนะครับหรือการสนับสนุนส่งเสริมคนอื่นดาวเขาแข็งแรงดีนะครับและการมีดาวเกตที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของบุญกุศลมากระตุ้นด้วยเนี่ยก็ถือว่าอาจจะเป็นช่วงที่ดีที่เกี่ยวกับการไปทำบุญไปปฏิบัติอะไรซึ่งมันจะส่งผลให้เกิดความสุขกับคุณได้ดีเพราะดาวความสุขในเดือนนี้ของคุณนะครับดูมีกำลังดีทั้งเดือนนะครับในช่วงก่อนวันที่สิบหกอยู่ในบ้านตัวเองแข็งแรงมั่นคงดีถึงแม้จะย้ายมาในวันที่สิบหกไปแล้วนะครับที่ดาวจะไปอยู่ในเรื่องของการงานดาวอังคารก็ยังได้ตำแหน่งอุจจาวิราชถือว่ายังมีกำลังดีอะไรที่มีโอกาสกับการได้รับเกียรติอะไรที่เกี่ยวกับการสนับสนุนส่งเสริมนะครับคุณจะยังมีศักยภาพในการทำในเรื่องเหล่านั้นได้ดีและยิ่งในช่วงหลังวันที่สิบเก้าที่ดาวศุกร์เขาย้ายลงมามันเลยส่งผลให้ ส่งเสริมกับเรื่องของความสุขของคุณได้ดีในเดือนนี้ มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวอังคารนะครับในเดือนนี้การมีดาวมฤตยูยังคงอยู่ในช่องการเงินก็อาจจะไม่ได้มีอะไรที่มันผันผวนหรือเลวร้ายอะไรไปมากนะครับเพราะว่าอยู่มานานแล้วนะครับถ้ามาดูดาวอังคารเองเลยในช่วงต้นเดือนตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าเนี่ยนะครับดาวการเงินของคุณยังแข็งแรงอยู่ในบ้านตัวเองแต่เป็นบ้านตัวเองที่เกี่ยวกับคำว่าสุภะเพราะฉะนั้นการเงินยังดูมีความเสถียรดีการเงินยังดูมีความต่อเนื่องทางการเงินได้ดีนะครับมีพัฒนาการมีความก้าวหน้ากับเรื่องของธุรกิจการเงินได้ดีและดาวการเงินไปอยู่ในช่องสุภะคุณก็ยังได้รับการสนับสนุนในเรื่องของการเงินได้ดีด้วยเช่นกันนะครับถึงแม้ว่าพอ หลังจากวันที่ สิบหก นะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับ สิบสอง ดาวพุธถอยหลังมา สิบสี่ ดาวอาทิตย์ย้ายขึ้นไป สิบหก ดาวการเงินของคุณก็ย้ายไปอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับการงานนะครับ เพราะฉะนั้นดาวการเงินเนี่ยเวลาย้ายไปอยู่ในตำแหน่งนี้ยังได้ตำแหน่งอุจจาวิราช ถือว่าดาวการเงินยังมีกำลังดี ยังมีโอกาสของการสร้างเงินสร้างทอง ซึ่งเงินทองอาจจะเข้ามาจากเรื่องของการงาน งานยังให้ผลตอบแทนทางการเงินได้ดีนะครับ แต่ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องมีการใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์พื้นฐาน ปัจจัยพื้นฐานในการงานด้วยเหมือนกัน เพราะดาวอังคารต้องไปเจอกับดาวพุธ ซึ่งจริงๆเขาก็ไม่ใช่ดาวที่มันจะถูกกันสักเท่าไหร่นะครับ และดาวพุธเนี่ยอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองมีความอ่อนกำลัง มาจากคำว่าพันธุอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของพื้นฐานมันดูมีความอ่อน ก็อาจจะต้องมีการใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องเอ่อ เรื่องของปัจจัยพื้นฐาน อุปกรณ์พื้นฐาน เครื่องมือพื้นฐานอะไรเนี่ยที่เกี่ยวกับด้านการงานด้วยเช่นกันนะครับ แต่พอวันที่ สิบเก้า ที่ดาวศุกร์เขาถอยหลังมาเนี่ยนะครับ การถอยมาของดาวศุกร์นะครับ มาอยู่ตำแหน่งนี้มาได้ตำแหน่งมหาจักร ถึงแม้ดาวจะมีการเดินถอยหลัง แต่ดาวมีกำลังดี เพราะฉะนั้นดาวศุกร์อะไรที่เกี่ยวกับการเจรจาการติดต่อ ดาวศุกร์อะไรที่เกี่ยวกับคำว่ามรณะ อะไรที่เกี่ยวมาจากในที่ไกล อะไรที่เป็นเรื่องเก่าๆนะครับ connection เก่าๆนะครับ อะไรเคสของการขายเก่าๆ จะมีโอกาสกลับมาส่งผลดีกับการเงินของคุณ จะมีการเจรจาการติดต่อและสำเร็จได้ดีนะครับ แถมดาวศุกร์มาเนี่ยนะครับ แน่นอนครับเขาเป็นคู่มิตรกับดาวการเงินของคุณนะครับ ก็ส่งผลดีกับเรื่องการเงิน ดาวศุกร์ก็ส่งผลดีกับดาวพุธด้วย เพราะเขาเป็นดาวคู่ธาตุน้ำกันนะครับ ก็เลยทำให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของคู่ค้า เรื่องของความมั่นคงอะไรต่างๆนะครับ มันก็จะส่งผลดี เพราะฉะนั้นโอกาสที่คู่หรือคู่ค้าจะมาส่งเสริมกับเรื่องการงาน และก่อให้เกิดผลดีกับเรื่องของรายได้ก็จะมีมากขึ้นหลังวันที่ สิบเก้า มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวพฤหัสเหมือนกันนะครับ ซึ่งในเดือนนี้เนี่ยดาวการงานก็ยังคงไปอยู่ในช่องของคำว่าวินาศนะครับ ก็ยังเป็นอีกเดือนหนึ่งที่คุณจะต้องมีความรอบคอบระมัดระวังในเรื่องการงานให้ดีนะครับ เพราะเวลาดาวการงานไปตกวินาศเนี่ยมันมีโอกาสของความเสียหายที่จะเกิดในเรื่องของการงานก็ได้ หรือถ้าเกิดใครที่ทำงานประจำอยู่นะครับ เวลาดาวการงานไปตกวินาศเนี่ยคุณจะต้องพยายามทำอะไรให้มันลดความเสียหายให้ได้มากๆนะครับ เพราะว่าเวลาการงานไปตกวินาศมันก็มีเกณฑ์กับการจะต้องหยุดงานจะต้องจบงานได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นพยายามอย่าให้เกิดปัญหาที่จะมาเป็นข้ออ้างในการทำให้คุณจะต้องจบงานนะครับ คราวนี้ ในช่องการงานเองเนี่ยนะครับการที่มีดาวอาทิตย์ซึ่งมาจากคำว่าอริมาอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับการงานมันก็ยังมีปัญหาในงานที่ให้คุณต้องแก้ไขเพราะดาวอาทิตย์เป็นเรื่องของอริเป็นเรื่องของปัญหาเป็นเรื่องของการแข่งขันการตรวจสอบเพราะฉะนั้นถ้างานของคุณยังเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเกี่ยวกับการต้องตรวจสอบเกี่ยวกับการต้องแก้ไขปัญหาต้องแข่งขันต้องประมูลอะไรต่างๆเนี่ยถือว่างานในส่วนนั้นยังคงมีเข้ามาและคุณยังทำในเรื่องนั้นได้ดีนะครับแต่อย่างที่บอกครับเวลามีเรื่องของดาวปัญหามาอยู่ในการงานคุณก็ต้องระวังปัญหาที่จะเกิดในการงานด้วยเช่นกันเพราะงานมันก็พร้อมจะเกิดความติดขัดได้อยู่แล้วเวลาที่มันไปอยู่ในช่องวินาศนะครับและยิ่งพอช่วงวันที่สิบสองนะครับดาวพุธถอยหลังมานะครับมาอยู่ร่วมในเรื่องเกี่ยวกับการงานดาวพุธมาจากเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาเรื่องคู่ดาวพุธมาจากเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงดาวเวลามาอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวมันมีความอ่อนกำลังด้วยอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่หูหุ้นส่วนอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะศักยภาพเขาก็จะลดลงด้วยในช่วงนี้นะครับช่วงสั้นๆ สิบสองถึงสิบสี่ เนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องระวังการเกิดปัญหากับเรื่องของคู่ในเรื่องของการงานเรื่องของคู่ค้าด้วยเหมือนกันนะครับเพราะเพราะว่ามันมีหลายจุดนะครับที่อาจจะต้องระวังโดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของคำพูดอย่างแรกดาวพุธอ่อนกำลังนะครับคำพูดคำจามันอาจจะดู แปรปรวนได้ง่ายนะครับจุดที่สองดาวพุธอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์เรื่องของปัญหาในการงานอาจจะเกิดความขัดกันได้ง่ายจุดที่สามงานคุณก็อยู่ในช่องวินาศมีความติดขัดได้ง่ายส่วนจุดที่สี่ดาววินาศนะครับซึ่งหมายถึงความผันผวนความเสียหายไปอยู่ในช่องของคำว่าสหัชชะที่เกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาการติดต่อก็อาจจะต้องระมัดระวังด้วยอยู่แล้วนะครับในช่วงสั้นๆ สิบสองถึงสิบสี่ แต่พอ สิบสี่ เนี่ยดาวอาทิตย์ดาวปัญหาย้ายออกจากช่องการงานเพราะฉะนั้นในเรื่องของปัญหาในด้านการงานก็อาจจะลดลงนะครับพอวันที่ สิบหก ดาวอังคารนะครับย้ายเข้ามาอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับการงานด้วยดาวอังคารมาจากคำว่าสุภะอะไรที่เกี่ยวกับเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งดาวยังมีกำลังดีและมาอยู่ในเรื่องการงานถือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังคงค่อนข้าง support ในเรื่องการงานของคุณได้ดียังคงมีการส่งเสริมได้ดีแต่จุดหนึ่งที่ยังคงต้องระวังก็คือเรื่องของการพูดจาเรื่องของคำพูดนะครับคุณเองต้องระวังกับการพูดจากับผู้หลักผู้ใหญ่เพราะดาวพุธมันอ่อนและดาวอังคารกับพุธเวลาอยู่ด้วยกันมันเป็นคู่ของคำพูดที่มันดูค่อนข้างแรงๆไม่ค่อยดีนะครับหรืออีกมุมหนึ่งก็คือคุณอาจจะต้องเจอกับคำพูดของเจ้านายที่คุณรู้สึกถึงการโดนต่อว่าโดนกระทบอะไรที่มันดูแรงๆนะครับก็อาจจะต้องอดทนหน่อยในช่วงนั้นแต่หลายๆอย่างจะดีขึ้นก็คือหลังวันที่สิบเก้าที่ดาวศุกร์เขาถอยลงมา นะครับดาวศุกร์อะไรที่เกี่ยวกับการเจรจาก็จะมาอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับการงานได้ดีขึ้นดาวศุกร์มาจากคำว่ามรณะงานอะไรในที่ไกลงานเก่าๆงานอะไรที่เกี่ยวกับด้านของต่างประเทศหรือเกี่ยวกับด้านของสายสุขภาพกลับจะมาส่งผลดีกับเรื่องการงานของคุณเพราะดาวศุกร์มาเนี่ยมาเจอดาวอังคารเรื่องเกี่ยวกับความเจริญความก้าวหน้าเรื่องเกี่ยวกับการเงินซึ่งเป็นคู่มิตรที่ดีต่อกันนะครับงานเก่าๆนะครับอะไรที่เกี่ยวกับ connection เก่าๆหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เกษียณไปแล้วคนเก่าแก่เนี่ยมีส่วนช่วยในการติดต่อในการส่งเสริมในเรื่องของการงานคุณได้ดีในช่วงนี้นะครับและดาวศุกร์มาก็ส่งผลดีกับดาวพุธที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ คู่ค้าหุ้นส่วนนะครับก็จะทำให้มีศักยภาพดีขึ้นสามารถปรับเข้ากันได้ดีขึ้นส่งผลดีกับเรื่องการงานได้ดีด้วยเช่นกัน มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวพุธนะครับซึ่งในเดือนนี้นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบเอ็ดเนี่ยดาวความรักของคุณก็ยังอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภนะครับความรักยังดูมีความสำเร็จอะไรได้ดีถึงแม้จะดูมีความตึงๆอยู่บ้างนะครับเพราะดาวความรักจะต้องไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์กับดาวเสาร์ที่เขาเป็นดาวคู่ศัตรูคู่ของความเครียดความกังวลนะครับแต่อย่างน้อยดาวสองดวงนี้ก็เป็นดาวที่ดีกับความรักของคุณเพราะฉะนั้นคุณเองกับคู่ยังมีเกณฑ์กับการร่วมมือกัน ส่งผลให้เกิดความสำเร็จได้ดีจริงๆมีเกณฑ์กับการเดินทางไกลด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวกับสหชาติที่หมายถึงการเดินทางและก็มาจากคำว่ามรณะอะไรในที่ไกลนะครับซึ่งเขาเป็นดาวคู่ธาตุกันก็เลยอาจจะมี เหตุการณ์ที่จะต้องมีการเดินทางไกลร่วมกันในช่วงนั้นนะครับ และจริงๆตั้งแต่วันที่ห้ามาเนี่ยนะครับดาวความรักของคุณดาวพุธเนี่ยก็จะเริ่มมีการเดินถอยหลังแล้วนะครับและพอวันที่สิบสองนะครับดาวความรักของคุณก็จะถอยหลังเข้าสู่ในช่องการงานนะครับถอยมาอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับการงานและต้องมาอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวเรื่องเกี่ยวกับอริปัญหานะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็อาจจะมีการง่ายต่อการเกิดความขัดแย้งมีความขัดกันง่ายขึ้นและจุดหนึ่งที่จะต้องระวังเลยก็คือดาวพุธอ่อนกำลังบางทีอาจจะขัดกันจากเรื่องของคำพูดที่บางทีพูดอะไรอาจจะแบบพูดไม่ค่อยคิดนะครับต้องระวังและอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่มันจะต้องจดจำอะไรนะครับอะไรที่เกี่ยวกับความสำคัญที่เกี่ยวกับเรื่องคู่ของคุณคุณต้องพยายามจำให้ได้ในช่วงนี้เพราะเวลาดาวพุธอ่อนกำลังเนี่ยมันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับการหลงลืมนะครับหรือการไม่ได้จำซึ่งไอ้เรื่องพวกนั้นเนี่ยเวลาคุณลืมอะไรสำคัญสำคัญมันอาจจะก่อให้เกิดปัญหากับเรื่องความรักได้เหมือนกันนะครับแต่พอวันที่สิบสี่ดาวอาทิตย์เขาก็ย้ายขึ้นไปนะครับก็ไม่มีเรื่องของปัญหามาสัมพันธ์กับเรื่องความรักของคุณและก็ ลดความขัดแย้งได้นะครับพอวันที่สิบหกดาวอังคารก็จะย้ายเข้ามานะครับดาวอังคารมาจากเรื่องของการเงินมาจากเรื่องเกี่ยวกับ ความสุขเรื่องของการไว้เนื้อเชื่อใจนะครับก็ดาวก็จะมาสัมพันธ์กับดาวความรักของคุณแต่ดาวอังคารกับดาวพุธเนี่ยก็ไม่ใช่ดาวที่ถูกกันสักเท่าไหร่และมักคู่นี้เวลามาสัมพันธ์กันมันจะเป็นคู่ที่มีการใช้ถ้อยคำอะไรที่มันดูมีความรุนแรงกระทบกระเทียบกันอยู่นะครับก็ยังต้องระวังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการใช้คำพูดซึ่งกันและกันเพราะอย่างที่บอกนะครับว่า ของคุณเองเนี่ยชาวลัคนาราศีมีนเวลาดาววินาศไปอยู่ในเรื่องของเกี่ยวกับคำว่าสหัชชะเนี่ยการสื่อสารการเจรจาอะไรเนี่ยมันพร้อมจะทำให้เกิดปัญหาได้ง่ายอยู่แล้วนะครับแต่พอวันที่สิบเก้านะครับดาวศุกร์ก็จะถอยลงมานะครับดาวศุกร์ถอยลงมามาได้ตำแหน่งมหาจักรก็จะส่งผลดีกับเรื่องความรักของคุณเพราะดาวศุกร์กับดาวความรักของคุณเขาเป็นดาวคู่ธาตุน้ำกันคู่นี้เวลาอยู่ด้วยกันมันจะช่วยส่งเสริมกันได้ดีทำให้ศักยภาพของเรื่องความรักของคุณก็ดูฟื้นขึ้นนะครับและดาวศุกร์กับดาวพุธคู่ธาตุน้ำมันจะทำให้การปรับอะไรต่างๆเข้ากันได้ดีขึ้นและคู่นี้ก็เป็นคู่เสน่ห์ด้วยเพราะฉะนั้นทำให้เรื่องความรักคุณกับคนรักก็กลับมาดูมีเสน่ห์ต่อกันได้ดีและการมาของดาวศุกร์นะครับก็ส่งผลดีกับดาวอังคารด้วยเหมือนมาเป็นตัวกลางอะระหว่างดาวอังคารกับดาวความรักของคุณเพราะดาวศุกร์เป็นคู่มิตรกับดาวอังคารและเป็นคู่ธาตุกับดาวความรักของคุณก็เลยทำให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจการส่งเสริมกันในเรื่องความรักเนี่ยมันก็จะเกิดดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับและสำหรับคนโสดนะครับในช่วงที่ต้นเดือนนะครับที่ดาวความรักของคุณเนี่ยนะครับอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ที่เป็นเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับมรณะในช่องของความสำเร็จคุณมีโอกาสได้พบเจอคนรักคนที่มาสัมพันธ์เนี่ยจากการที่ไปเจอในที่ไกลหรือการที่มีการเดินทางไกลอะไรต่างๆนะครับที่มีโอกาสพบเจอได้ดีหรืออาจจะเป็นคนเก่าๆที่เคยคุ้นเคยกันมาก่อนเพราะมรณะหมายถึงอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความเก่าก็ได้นะครับมีโอกาสหรือบางคนที่เป็นแนวสายฝอคุณก็มีโอกาสเจอกับเรื่อง คู่ต่างชาติได้เหมือนกันแต่พอหลังวันที่สิบสองนะครับที่ ดาวความรักของคุณมาอยู่ในช่องการงานแล้วเป็นปะเนี่ยนะครับมันก็มีเกณฑ์นะครับในช่วงนั้นเนี่ยคนที่เข้ามาสัมพันธ์เนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ได้และคุณอาจจะได้พบเจอในเรื่องการงานนะครับถึงแม้ว่าหลังวันที่สิบเก้าดาวศุกร์มาจะส่งผลดีกับเรื่องความรักทำให้ดูมีเสน่ห์ดูมีความสดใสดีนะครับ มีเสน่ห์ต่อกันดีแต่ดาวความรักเป็นประนะครับก็ต้องระวังคนที่เข้ามาสัมพันธ์กับคุณเนี่ย ก็อาจจะเป็นคนที่มีเรื่องของการมีคู่อยู่แล้วต้องระมัดระวังให้ดี มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีมีนนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวเสาร์นะครับซึ่งในเดือนนี้ก็ยังเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ดาวเสาร์เขาก็ยังอยู่ในบ้านตัวเองยังมีความแข็งแรงดีซึ่งณจุดนี้มันหมายถึงว่าคุณเองเนี่ยยังมีโอกาสของความสำเร็จกับสิ่งที่คุณทำได้นะครับยังมีความมั่นคงกับเรื่องของความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นได้เพียงแต่ว่ามันก็ยังมีเหตุของความผันผวนอะไรที่เกิดได้จากการกระทำของคุณเองเนี่ยแหละเพราะว่าดาวโชคลาภยังแข็งแรงได้ตำแหน่งเกษตรมั่นคงดีแต่ดาวตัวคุณเองเนี่ยมันไปอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับวินาศนะครับมันดูมีความผันผวนได้ง่ายยกเว้นว่าไอ้เรื่องของสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเกี่ยวกับด้านต่างประเทศเกี่ยวกับออนไลน์มันก็จะมีโอกาสของความสำเร็จนะครับได้ดีมันก็จะไม่ค่อยมีเรื่องของความผันผวนเกิดขึ้นในเดือนนี้ความสำเร็จอาจจะดูเกิดได้ยากขึ้นอีกหน่อยนะครับเพราะการที่ตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงวันที่สิบแปดเนี่ยดาวความสำเร็จของคุณยังต้องอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ที่เป็นดาวคู่ศัตรูกันมันทำให้มักจะต้องมีความกังวลมีความเครียดกับเรื่องของเป้าหมายกับเรื่องของความสำเร็จที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นมีโอกาสของความผิดพลาดผิดหวังเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับแต่ในช่วง หนึ่งถึงสิบสอง ที่มีดาวพุธมาอยู่ร่วมด้วยเนี่ยอย่างน้อยดาวพุธก็เป็นเหมือนตัวกลางระหว่างดาวคู่ศัตรูของดาวโชคลาภของคุณทำให้ มีโอกาสที่คู่เพศตรงข้ามนะครับหรือครอบครัวจะมีส่วนช่วยกับการสร้างความสำเร็จในเรื่องต่างๆของคุณได้ดีขึ้นเพราะดาวพุธนะครับมาจากคำว่าพันธุมาจากคำว่าปัตตนิซึ่งเขาเป็นดาวคู่สมพลดีกับดาวโชคลาภของคุณและเป็นดาวคู่ธาตุกับดาวศุกร์นะครับแต่พอสิบสองเนี่ยดาว พุธก็ถอยหลังออกมาเหลือแต่ดาวโชคลาภอยู่กับดาวคู่ศัตรูช่วงนี้เกิดโชคลาภได้ยากจริงๆนะครับและอาจจะมีเหตุที่จะต้องให้คอยผิดหวังกับสิ่งที่หวังได้เหมือนกันเพราะคู่นี้มันเป็นคู่ของความผิดหวังคู่ของความทุกข์ใจนะครับแต่พอวันที่สิบสี่ดาวอาทิตย์ย้ายขึ้นมานะครับดาวอาทิตย์มาจากเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าอริปัญหาการแข่งขันอุปสรรคซึ่งต้องมาสัมพันธ์กับเรื่องโชคลาภของคุณเพราะฉะนั้นในเรื่องของโชคลาภถ้าแปลในมุมง่ายๆนะครับมันจะดูว่ามีอุปสรรคมีความติดขัดมากขึ้น แต่เนื่องจากดาวอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นดาวคู่ธาตุ กับดาวโชคลาภของคุณเป็นดาวคู่ธาตุไฟซึ่งเวลาดาวคู่ธาตุมาส่งผลถึงกันมันจะก่อให้เกิดความรุนแรงความชัดเจนความโดดเด่นขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นช่วงที่อะไรที่เกี่ยวกับการต้องแข่งขันต้องตรวจสอบต้องมีการแก้ปัญหา นะครับหรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องหนี้สินหรือแม้แต่การพนันขันต่อนะครับคุณเองเนี่ยจะสามารถเกิดโชคลาภเกิดความสำเร็จกับเรื่องเหล่านั้นได้ดีเพราะดาวอริเขาเป็นดาวที่ส่งผลดีกับเรื่องของโชคลาภของคุณมันอาจจะต้องลุยหน่อยอาจจะต้องดูโฟกัสเข้มข้นกับเรื่องนั้นหน่อยนะครับแต่อย่างน้อยมันก็จะส่งผลดีและดาวอาทิตย์มาอยู่ตรงนี้เขาก็เป็นเหมือนตัวกลางนะครับระหว่างดาวเสาร์กับดาวศุกร์เหมือนกันเพราะเป็นดาวคู่สมพลกับดาวศุกร์และเป็นดาวคู่ธาตุกับดาวเสาร์นะครับและมันจะยิ่งชัดเจนกับการแข่งขันการต่อสู้การประมูลหรือมีเกณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องหนี้สินที่จะได้กลับมาได้เหมือนกันนะครับเพราะอริแปลว่าหนี้สินก็ได้โดยเฉพาะหลังวันที่สิบหกนะครับที่ดาว นะครับดาวศุกร์เขาย้ายลงไป นะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จมันก็จะเกิดได้ดีขึ้นเพราะไม่มีดาวคู่ศัตรูอยู่แล้วโอกาสของความผิดหวังผิดพลาดก็ลดลงนะครับและดาวศุกร์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเก่าๆของเก่าไปอยู่กับการเงินมันมีเกณฑ์กับการได้อะไรเงินเก่าๆเข้ากลับมาด้วยซึ่งอย่างที่บอกว่าดาวอริสัมพันธ์กับดาวโชคลาภของคุณมันมีเกณฑ์กับการได้เรื่องของหนี้สินกลับมาด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าก็เป็นเรื่องที่ดีถึงแม้จะดูมีความเหน็ดเหนื่อยหน่อยดูมีความติดขัดหน่อยแต่จะยังมีโชคลาภกับอะไรที่มันต้องแข่งขันต้องต่อสู้และสำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับในช่วงต้นเดือนนะครับที่ดาวยังต้องอยู่ร่วมกับดาวคู่ศัตรูและมีดาวเรื่องของคู่เรื่องของบ้านเรื่องของรถมาสัมพันธ์กับดาวโชคลาภของคุณซึ่งส่งผลดีเพราะฉะนั้นโชคลาภอาจจะมาจากคู่เพศตรงข้ามหรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถของคุณยังส่งผลให้เกิดลาภผลได้ดีนะครับแต่พอหลังวันที่สิบสี่นะครับที่ดาวอริดาวอาทิตย์นะครับย้ายขึ้นมาสัมพันธ์ซึ่งส่งผลดีกระตุ้นความชัดเจนกับเรื่องลาภผลเพราะฉะนั้นโชคลาภมันอาจจะไปอยู่อะไรกับเรื่องของการต้องแข่งขันนะครับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการต่อสู้เกมนะครับหรือจะมองเป็นเรื่องถึงขั้นการพนันขันต่ออะไรต่างๆเนี่ยมีโอกาสเกิดลาภผลกับคุณได้ดีหรือถ้าเกิดจะเป็นการเสี่ยงโชคคุณก็อาจจะต้องอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของคู่กรณีของคุณนำดึงเอามา เอาความสัมพันธ์เหล่านั้นมาใช้ในการเสี่ยงโชคก็ลองพิจารณาดูนะครับและนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย แล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ